พ่อกร
พ่อกร
พอก่อน
โอ
ทางพ่อเพิ่นผา
อ๋อ
้ทางพ่อ
กมาเป็น
ถือว่าไล่
เพิ่น
ของขวัญบ่ลูก
ของขวัญ
แม่น
อื
ปีใหม่ เอ้ยแบบว่าเคยได้ของขวัญปีใหม่อยู่บ่ลูก
ม
บ่เคย
บ่
ครั้งแรกในชีวิตบ่ลูก
อันนี้
แม่น
เป็นจังได
ก็ เปิดเน็ตมาก็บ่คิดดอกพ่อเพิ่นสิอันนั้นโอนเงินให้นะ
อืม
แล้วเพิ่นโอนมาให้แล้วเพิ่นบอกว่า แล้วนั่นลงไปเอาเด้อเพิ่นว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นว่า
โอ
ให้เป็นของขวัญปีใหม่อันนี้ไม่กล้องอยู่บ่นี่ลูก
้
ก็
เด้อ
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหั้นนะที่ฮักแพงแล้วก็ฝากเงินมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรง
อืม
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานอยู่นำลูกนำหลานตลอดไป
อ้าวหมูเอียง สบายดี โอ้บ่ได้มาแต่หึงกะ โอ้สบายดีสบายดี ตื่มกันได้ปะจังนี่ โอ้โอ้ ย่างไปเลย โดยเอา ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน บ่สิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแกวบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยกราบทักทายสบายดีปีใหม่เนาะ โดย มื้อนี้กับพ่อกับสแก้วก็อยู่บ้านน้องปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สิมา มื้อนี้ก็มาหาทางน้องลูกปลาเพิ่น ว่าเป็นจังใดเพิ่น ปีใหม่ปีนี้เพิ่นได้รับของขวัญหรือบ่เนาะหรือว่าได้ของรับของขวัญจากไผเด้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โดยเป็นจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยใน FC ทุกๆคน ไปพี่น้องเอ้ยไปหาทางน้องลูกปลาเพิ่นเลย โดย โอเคไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปหาทางน้องลูกปลาเพิ่นเลย เพิ่นมาแต่ทางใดเด้เมื่อกี้นี่เห็นเพิ่นขี่รถขี่รางมา โต อ้าว สบายดีเด้
สบายดี
อ โดยมาสั่งนอนคลุมผ้าอยู่นี่ห่มผ้าบัดอยู่อันในเฮือนยังว่าใคร นอนตากลมคือเก่านี่เนาะ ยัง นั่งอ่ะ
ให้ฉันนอนห่มผ้าคักแท้
โอเค สบายดี
เอาได้มักระเบิดระบาดนี่
อุ้ย
ระวังมันแตกใช่เด้อ สบายดีลูก
<laughs>
สบายดี
โดย
อืม
น้องเตี้ยว่านอนนี่
ไอติ๊ก
ไปติ๊กโดย
บ่ คันนอนก็นอนอยู่ในค่ะอยู่เนาะ
บ่
<laughs> อันนี้นอนห่มผ้าตากลมคือเก่าเจ้าก็โอ้ย
บ่ มียังไงนี่ ไปยังบ่สบายบ่นี่กะ
วันแล้ว
เฮ้ย
นอนอยู่มันหนาว
นอนอยู่ซื่อมันหนาว
มันหนาว
เอาหนาวมา
อันนี้เราเห็นว่าเข่าดาวเราบ่ไปน้ำหมู่เข่าผาห่มแทนเนาะ
แม่นท่านี้แหละ มาแล้วก็เข้าห่มนี่แหละ
<laughs> โดยสบายดีลูก
โน้สวัสดี
โดยสบายด
เจ้าเนาะ
ี
โอ้แนวนี้เด้อแนวมันสิอุ่นแนวมันบ่หนาวเนาะป่าเนาะ
เข้าผ้าห่มเลยบ่
แม่นคือน้องป่าว่า
อืม
คำสิไปไผอยากไปก็ไปแล้วล่ะวะหนาวสิข่อยบ่สนแล้วล่ะวะ
ข่อยสิเข้าห้องบ่
ข่อยสิเข้าห้องว่าแม่นความน้องเว้าแล้วน้องป่า
หมู่เข้าดาวแล้ววะเฮาสิเข้าห้องแล้ววะ
จะแนวนั้นแล้วแรง
มากายกินนี่น้องปลามาแต่ใช้กินนี่
มาดงเห็น
มาแต่โรงเรียนไปเที่ยวบ่
เลย บ่
ไปเข้า
เอ้า
ไปยังน้องเห็นนะลูก
ดาว
ลงไปเอาเงิน
โอ
เอ้า
้
โอ้ย
เอามาปั่นกันได้เสียเงินน่ะ
โอ้เอามากระซื้อน้ำเนาะ
จักไว้ลูกคู่กันอยู่บ่นับเบิ่งอยู่จักคนนำนี่นะ
อืม
บ่คู่แล้ว
เอ้า
บ่คู่
เนาะ
เอ้าเว้าไปใจเสียใจแท้นี่ไล่น้ำอยู่
เสียใจ
เออ
บ่เว้าแล้วบ่คู่อันนี้
แม่นผู้ได้ผากมาให้แม่นผู้บ่าวบ่จักอันนี้
บ่
ไผซะ
พอก่อน
พ่อกร
พอก่อน
โอ
ทางพ่อเพิ่น
อ๋อ
้ทางพ่อ
ผากมาเป็น
ถือว่าไล่
เพิ่น
ของขวัญบ่ลูก
ของขวัญ
นะ
ปีใหม่ อ้าวอิจฉาเด้บาดนี้
เนาะ
โดย เว้าแนวเอ้ยติ๊กว่าบ่ต้องข่าวผ้าห่มเด้อบ่แรงนี่ว่า
สิบ่ได้เข้าผ้าห่มแล้วติได้เงินเลยวันนี้
เออ แม่นสิบ่ได้ข่าวผ้าห่มและข่าวดาวดูนี่พุ่นแล้วว่าซั่น
เฉพาะเพิ่นจังยิ้มแปะเป็นเด้อ
บ่แม่นเราก็ยิ้มแต่เก่าเราว่า
ว่ายิ้มมันยิ้มเป็นพิเศษเด้ว่า
บ่
แบบว่าเคยได้ของขวัญปีใหม่อยู่บ่ลูก บ่เคย
บ่
ครั้งแรกในชีวิตบ่ลูก
อันนี้
แม่
เป็นจังได
ก็ เปิดเน็ตมาก็บ่คิดดอกพอเพิ่นสิอันนั้นโอนเงินให้นะ
อืม
เออแล้วเพิ่นโอนมาให้แล้วเพิ่นบอกว่า
อืม
แล้วนั่นลงไปเอาเด้อเพิ่นว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นน่ะ
เออ
ให้เป็นคนปีใหม่อันนี้ไม่แม่ละลูก
ใจพอเพิ่นแหละ
อันใส่ดุมลงหันก็ได้เออ
ให้ขอบใจ
เออเพิ่นไล่ของขวัญปีใหม่จากพ่อกร
แม่น
ดีใจนำเนาะ
โดย
บ่เคยไล่จักเทื่อ ความรู้สึก
ยินบ่ ทางน้องเพิ่นน่ะดีใจ หากแต่เพิ่นว่าบ่คู่กันเพิ่นว่า
เอาบ่คู่บ่คู่
เนาะ บ่คู่คนเด้คนอันนี้มันก็หลายเดิ
แม่น
เนาะห่วยเราเห็นน้องเพิ่นได้ของขวัญปีใหม่เฮาก็อยากได้คือกันนะ
เออ
เจ้าบ่นี้บ่ได้มีบ่พอทางนั้นนะ
ข่อยบ่มีพ่อน่ะ
โอ
เออ้
อย่าบอกมีพ่อฮัก
มีพ่อผู้เดียว
บ่พ่อฮักพ่อหยังอะนะ
เออว่าอันว่าพื้นพ่อฮักนี่บ่
อืม แม่น
ว่า
เพิ่นบ่เปิดเผย
บ่มีมันก็บ่เซิงว่าซั่นซะ
เอ
เออเพิ่นบ่เปิดเผยเพิ่นบ่เปิดเผยเอ
อ <laughs>
อเพิ่นก็ได้คือกันเนาะเพิ่นบ่เปิดเผยเด้
โอ้ยคือสิบ่ซ้ำลูกปลาดอกเนาะลูกปลาเนาะ
เออ <laughs>
เสลยนะก็เฮ้ยอยากจักเด้มันเท่าไรนี่เฮ้ย
อืม
โอ้ยพันเดียวนะ
โอ้ยลายได้
อืม
ได้เติบเลยหันกา
เอ
พัน
เนาะ
บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นฝากมาให้1,000มันมีใบเดียวเพิ่นว่า
อ
เขาว่าสิจีบยามันขาดติ
อืม แม่น
เอามาเรียบร้อยบ่ลูก
อืม
โดย
เปลี่ยนเงินกีบแล้วไปจัก
ไปกับไผนะ
เอาเงินกีบ
บ่
อื
โอ้เอาเป็นเงินกีบ
ม
เท่าไรลูกเป็นเงินกี่
เอา 600,000 617,000
อ้าว
617,000
โอ
เงินลงน้ำคู่มือ
้
โอ้ของว่าแล้วเงินลงแต่ของนี่บ่ฮู้ว่าสิลงหรือบ่เนาะ
เนาะ ไว้ลงได้เพราะว่ากระแลมก็ยังจอกคือเก่าจอก5,000คือเก่า
ลงบ่
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เออ
เอามาเรียบร้อยไปกับไอ้เตี้ยบ่
อืม
จะว่าตอนที่รับโทรศัพท์อยู่เพื่อนน้องมวยจักบ่
บ่
ฮะ
เพิ่นบ่ได้โทรเพิ่นฝากมา
โอ้ฝากมาเลยบ่ได้บอกล่วงหน้าบ่
โอ้ เพิ่นเซอร์ไพรส์ได้เนาะ
เจ้าโทรบอกเพิ่นแล้วบ่บัดนี้นะ
เออ
บอกเพิ่นแล้ว
บอกเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยทางลูกได้รับ
อื ม
เงินเป็นพิเศษแล้วของขวัญปีใหม่
แม่นเอาแล้วก็โทรบอกเพิ่นเลย
อื
โอเค
อ๋อ
ม
เนาะ
ถือว่าทางพ่อกรนี่เพิ่นบ่เคยถิ้มลูกปลาเนาะ
บ่เคยปะ
บ่เคยปะเคยหยังเพิ่นยังฮักแพงลูกปลาคือเก่าโดยมีหยังก็
ยังเบิ่งยังหายังแพงอยู่
ช่วยเหลือน้องมาโดยตลอด
แม่นแม่น
แม่
พ่อเพิ่นก็ที่พ่อเพิ่นออกมาแบบว่าเว้าเล็กๆน้อยๆก็คือความฮักความแพงเนาะ
แม่น
ลูก
แบบลูกสาว
ดื้อเพิ่นก็ต้องบอกพี่น้องเอ้ยหักลูกให้ตีเพิ่นว่าอยู่เนาะเพลงลูกนะ
บ่
หักงัวให้ผูก
แม่น ผูกไว้นะ
แพงลูกให้ตีแต่ว่าอันนี้ตีบ่ได้แค่บอกเอาซื่อเพิ่น
คือว่าสุกกับสาวแก้วแล้วผูกงัวไว้นาบ่เดี๋ยวเพลง
บอก เออย่ามันไปบ่
<laughs> แม่น
คานไปหา
บ่แล้วเว้าเรื่องงัวเนี่ยจะว่างัวจะไปแล้วจักงัวเรียบนะ
งัวข้อยปล่อยบ่ได้ผูก
ปล่อยเลย
อืม
อ๋อแสดงว่าบ่ได้แพงฉะปล่อยมันไปเลย
หักแต่ว่ามันมาอยู่บ่ตอนแรงนะ
มาคุมื้อ
เอ
โอเคเนาะ
มาคู่มือบ่
า
ทางงัว
ใครอยู่ปล่อยไปแล้วก็มาเนาะ
มีนิ่มนวลเฮาซื้อให้ทางน้องปลาเฮากะเพิ่นก็ปล่อยกะตอนแรงก็มาอยู่เนาะ
ถ้ามันไปนำหมู่มันแน่
ตอนนี้ใหญ่เติบแล้วบ่ลูก เจ้าน้องปลาเต้นขึ้นขี่ดังมันบ่ได้แล้วจัก
<laughs>
ได้
ได้คือเก่าบ่
เออ
อ้าวเอาละวันนี้พี่น้องก็ถือว่าได้งัวแบบต่อมาก็สิ ออกงอกออกเงยได้เลยแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
ออกลูกออกเต้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ เงินมาได้ซื้อหยังได้มากินปีใหม่นี่
โอ้ยข้อยซื้อลูกชิ้นมาย่างกินตอนแลง
โอ้
ซื้อเลย ซื้อแล้วบ่
อือ
จักโล
อืม
มันละเดียว
หน่อยก็เดียวว่าหลายโลอยู่ต่อได้สิเนาะ
เอ้า เฮ้ย
<laughs>
สิเข้าลาวนำใช่บ่
โอ้ว้าวสั่งสรรค์กับทั้งน้องลูกปลา
คำมันหลายเนาะ คำมันหลายโลว่ะ
สั่งสรรค์ทั้งน้องลูกปลาในห่วยบ่เมาบ่เลิกรุ่นนี้
โอ้ยเอาเงินมาสิได้บ่ว่าบ่เลิกจักแล้วยันข้อยผสมกับเราจะกินนำ
อืม
เงอะ
<laughs>
แนวไรมันสิเมาก็เฮ็ดเอาแล้วเนาะ
แม่นของจะให้มันเมาไวหั่น
เจ้าอยากให้ผู้ใดมาไว้แน่สิบ่สิ้นเปลืองของเจ้าเราเฮ็ดโลดลูกหลาย
แม่น
<laughs> เจ้าบ่ม่วนบ่
แม่
ถ้าว่ามาไว้แบบนั้นม่วนมันบ่ม่วนนะลูกเนาะ
แม่
คันสิม่อมเพิ่นเฮ็ดคือเก่านะแบบว่าเอ้าเฮ้ยคือมิดสิมินกินสิม้อยไว้แท้ว่ะ
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย1,000 บาทหากแต่แตกเป็นเงินกีบก็ได้อยู่600,000น้อยๆเนาะ
แม่น
บัดนี้ซื้อลูกชิ้นเบิดเท่าไหร่บัดนี้ดุ
โอ้ย
ฮะ
ซื้อลูกชิ้นก็หมด43,000 พัน
มีแต่ลูกชิ้นบ่ได้มีแนวแก้มแนวเกื้อมีอย่างอื่นบ่
มีแต่ไก่อยู่คอกนั่นแหละเนาะของแก้ม
ซื้อในมักตะเวนกับขนมแพ็ค
โอ้เอาขนมแฮกว่าตัวนั้นเนี่ยสิพาให้เจ้าเป็นวัดตื่มมัน
บ่อยาก
บ่ในตะเวนน่ะเก็ดหลายเจ็บคอเด้
อื
นี่ก็เป็นวัดว่าเจ็บคอวะนี่
ม
คอแหบ
คอแหบ
ข้าวแหบ
โอ้
อืม
คือกันกับทางพ่อก็คอแหบคือกันเสียงปากเปลี่ยนเมื่อคืนนี้
นี่ แม่น บ่
เออตื่นมาเช้านี่ก็
แม่น
ตื่นเสียงเองแล้วนะว่าน้ำมือเตียนอะเสียงคือบ่คือเก่าว่าซั่น
เสียงหายไปใช้ติ
<laughs>
คิดว่าตื่นมาบ่ได้ยินเสียงตัวเองเสียงเปลี่ยนหรือว่าเว้าบ่ออก
บ่ได้ปากหั้นนะ
แบบ
ตื่นมาก็แบบเงียบๆมาย่างมาแต่คุดมาย่างมาหาก๋วยเตี๋ยวพี่อยู่ปากนำ
เออ
อืม
เรา
ปากก็อ้าวติตื่นเสียง
อืม
ตื่นเสียงตัวเอง
ตัวเอง
เสียงข่อยคือบ่มีติ
เสียงมันคือแปลกแท้แต่ว่า
เออยังดีแล้วบ่อันบ่แล่นโป๊ะปะเนาะ
แม่นสิกินอยู่ไสปีใหม่นี่
บ่ได้กินอยู่ไส
บ่ย่างหั้นนะ
ย่างอยู่เทื่อนี่แหละ
ย่างอยู่เฮือน
อย่างอยู่เพื่อน
มีตู้หรือเฮือนเจ้าเอง
นั่นน่ะ
เพื่อนแม่ตู้เฮ็ดกินกลางคืนมันเสียหุ่งบ่ลูกหล่ะ
โอเค
คำเพื่อเจ้าว่ามีไฟแหละเนาะ
แม่น
ข่าวดาวมันต้องข่าวกลางคืนได้ข่าวกลางเว้นบ่ม่วนได้
บ่ได้บ่ได้ข้าวดาวได้เฮ็ดกินซื่อๆเนาะเออ
เอ้า
เออ ฟังคันเจ้าเข้าดาวแหละคันมาฮอด12โมงเพิ่นบ่ให้นอนได้
เออ
โอ้ยแหมฮอดผู้ข่อยบ่ฮอดดอก
เห็นได้ซะ8 โมงเข้าบ่อนเฉย
7 โมงเข้าบ่อนแล้ว
เออข่าวถึงแรกคือซะ
อืม
เข้าแต่ 6 โมงพู้นแหละ
เนาะ
แสดงว่าข้อยว่าบ่ฮอดมื้อแลงอ่ะย่างอันลูกชิ้น
อืม จะว่าเฮ็ดแล้วจักอยู่เทิงเฮือน
อ๋อ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมนะ
ก็ถือว่าดีใจมันลูกเลยสันแล้วลูกเด้อ
เนย
เนาะได้เงินเป็นของขวัญปีใหม่
โดยดีอกดีใจนำ
ดีใจน้ำด้วยกับทางพ่อเพิ่นก็ถือว่ายังหักยังแพงเจ้าคือเก่าเลยล่ะเด้อ
เนย เนย
เนาะอืมมีหยังอยากฝากบอกพ่อเพิ่นผ่านกล้องอยู่บ่นี่ลูก
ก็
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหั้นนะที่ฮักแพงแล้วก็ฝากเงินมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรง
อืม
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานอยู่นำลูกนำหลานตลอดไป สาธุ
โดยปีใหม่ปีนี้ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
โดย
อืม
โดยตลอดปีตลอดไปเนาะ
อืม สุขกายสบายใจเนาะ
โดย โดย
พ่อเพิ่นก็ได้ยินแล้วก็ป้าว่ะหัวใจนี่ชื่นหวานปานดอกไม้เลย
จักว่ามื้อนี้เพิ่นสิบ่กินฮอดข้าวซ้ำบ่จัก
อืม จังว่า
กิน
เฮ้อ
ได้ยินลูกสาวอวยพรให้เนาะม่วนซ้ำพี่น้องเอ้ย
แม่นลูกสาวอวยพรปีใหม่เด้
คำเป็นห่วงของน้องปลาเฮานี่ก็หลายคู่หลายคนอยู่ได้เป็นห่วงทางน้องปลาเฮา
แม่นแม่น แม่นหลายคนอยู่
พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ลืมคือเก่า
เขาว่าเฮาบ่ได้มาล่ามสี่หามื้อนี่คอมมินมาโลด
แม่น
หายไปไสก็ไปหาทั้งลูกปลาไปสินะ
เพิ่นสิมักถามว่าสะแก้วช่วงนี้เป็นหยังคือบ่ค่อยไปหาน้องลูกปลาเพิ่นว่า
อืม แม่น
อ่าหรือว่าลืมน้องแล้วบ่เพิ่นน่ะก็บ่แม่นว่าลืมเนาะ
ก็บ่ได้ลืมพี่น้องที่เฮาก็ยากเวียกยากงานเนาะลูกเนาะ
แบบว่า ยากเวียกงานบ่ได้ค่อยมา
แม่น
อืมทางน้องปลาเพิ่นเข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ย
สำหรับปีนี้ก็ข้อยก็สิมาเท่านี้ได้
เอาคือว่า
ปีหน้าพุ่นแหล้วพ้อกันบัดนี้เด้อ
ปีนี้
เออ
โอ้
โอ้เฉพาะปี2024เท่านี้
<laughs> งงเสียไร
แม่น
ปี2025มาใหม่
แม่น
อ๋อเอาน้องปลาตกใจแล้วน้องปลาเดี๋ยวว่าสิหายไปแล้วน้องปลาเนาะ
น้องปลากำลังเที่ยวหึว่ะ
เออ
<laughs> คือว่า
อืม
ปีนี้มาเท่านี้ว่ะยามใดบัดนี้ปีหน้าเพิ่นสิฮอดปีหน้า
โดย
<laughs> ก่อนจะท้ายปีหน้าแม่นมื้ออื่น
แล้วเป็นจังได้สรุปที่ว่าความรู้สึกที่ว่ามี
เออ
FC ยังหักยังแพงเจ้าและเป็นห่วงยังอยากเบิ่งเจ้าอยู่ในตอนนี้
ก็ดีใจที่เพิ่นยังฮักยังแพงเราคือเก่าหั้นนะ
แต่เจ้าก็ถือว่า ทำโตดีๆแล้วก็เห็นน่ารักคือเก่าลูกเด้อเพิ่นจะหักแพงเฮาแล้วก็เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาไปตลอดเด้อลูกเด้อ
โดย โดย
เป็นแบบนี้ตลอดไปเด้อลูกเด้อ
อืม
ฮันเดฮันเดพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่แม่นว่าหยังดอกเนาะเฮาก็ฮักแพงแบบลูกเนาะตัวใดที่ลูกเฮ็ดบ่ดีหรือว่าบ่งามเฮาก็บอกได้อยู่เล็กน้อยเนาะบอก
แม่น
โดย
หลายก็คือเว้าแหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็ฮักแพงแบบลูกแบบหลานเนาะ
บอกซ้ำที่เฮาจะบอกได้หั้นนะพี่น้องเนาะ
แม่นบอกซ้ำที่เฮาบอกได้ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม อีกอย่างเฮาก็บ่ฮู้เด้ เทื่อ
เป็นที่ใด
เอ้าบัดว่าเอ้าคือมาบอกหลายแท้ว่ะ
เออ
จำเป็นแท้ว่ะคืออันนั้นเฒ่าแล้วบ่คือเว้าเป็นแท้ว่ะ
เออ
<laughs> เอ
โดยโดยเห็นเพิ่นบอกเพิ่นว่ายังดีใจแล้วลูกเนาะก็ซ้ำว่าเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเฮาแม่นบ่ลูก
อ เออ โดย
โดย
เพราะว่าคนที่สั่งเฮานี่เพิ่นบ่ได้บอกเฮาเลย
แม่น
เนาะ
บางทีนี่
แม่นบ่ อืม
คือคลิปทางประกอบเพิ่นว่ามาเมื่อก่อนเนาะ
แม่น
ว่าน้องปลาเป็นแบบนี้แบบนี้หั้นนะเปลี่ยนไปหั้นนะ
โดย
ทางน้องปลาก็บ่ให้คิดเครียดเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮา
ด้วยความเป็นห่วง
โดย
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
แม่น
แบบว่าเพิ่นอยากให้เฮาได้ดีเนาะ
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
เฮาก็เออ
ก็บ่คิดอย่างไรที่เนาะลูกเนาะดีเหมือนกันเลยเนาะ
อืม
อันยิ้มแน่สาบาทหนึงเอ
เอ้อ
ย ฮันดีฮันดี
<laughs> เออ
ว่าก็พังอยู่พี่น้องเอ้ยสิบางเรื่องก็พังเนาะลุงเนาะบางเรื่องที่มันเกินไปก็คือว่าแล้วเฮาก็ งอกๆง่อยแน่จักน้อยเนาะ
ตามประสาเด็กน้อย
คนเฮาตามภาษาเล็กน้อยว่าซั่นซะ
แม่น
เพิ่นก็ยังน้อยใหญ่แต่กระโตพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ยแต่ขนาดของอยู่ของกินก็ยังเฮ็ดบาดเค็มบาดจางเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้เสพ เสมอ
บ่แซ่บ
บ่ได้แซ่บเสมอ
ไป
เสมอบ่
ไปแม่นบ่
แม่น
โอ้ย
หากแต่น้องเพิ่นว่า ปีนี้นั่นปี2024ขอเป็นเด็กน้อยก่อน ปีหน้าขอเป็นผู้ใหญ่แน่นอนว่ะ
ปี <laughs> ปีหน้า
<laughs>
เอ้าปีหน้าแล้วปี2025แล้วบัดนี้
แม่น
เออเนาะ
นี่เฮา
เฮียนแบบแล้วบ่สุกเลยบ่สุกพาว่าปีหน้าเลย
มีแต่ว่า บ่ <laughs> ข้อยงงเจ้าสองคน เอ้าปีหน้าปีมีปีหน้าปีฮื้ออยู่ว่ะเอ๊ะ
เยอะเนาะว่าไปแล้วแนวมันสิมีความสุขสนุกสนานกับปีใหม่สิฮอดเนาะลูกเนาะ
เนาะน้องปลา
แม่น
แม่น
สิให้โศกให้เศร้าบ่ซะ
เฮาต้องสู้ เฮาต้องสู้ ในมื้ออื่น
แม่นเขาว่าปีใหม่สู่เลยสิสู่ยังลูกตามพอสุกว่าสู่แบบใด
โดย
สู้ในความเป็นจริงนั่นแหละ
สู้ในความเป็นจริงเนาะ
ทุกสิ่งที่เฮาผ่านไป ก็บ่ต้องคิดนำหลัง
แม่นมีแต่คิดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเองเนาะ
เด้อ
แม่น
อย่าคิดร้ายลูกเอ้ยคือพวกแม่มานี่กะบ่แม่นหยังหรอก มาเรื่อยก็บ่แม่นว่าสิว่าบ่ฮักบ่แพงฮักแพงเพิ่นถึงมาเนาะ
แม่น
ทุกคนเว้ยอีนายนี่มาเรื่อยๆแท้นี่ว่าเฮ
เด้อ
เอ้ย
้ยนะ เอาว่าหยอกนะลูกเด้อ
เด้อ
บ่ได้มาลาบมื้อก็คิดฮอดเนาะ
แม่น บ่ได้ค่อยมา
เจ้ากินฮอดชุกข่อยอยู่บ่เจ้ากะ
คิดฮอด
กินฮอดอยู่บ่
เด้อ
คือว่าข่อยแท้ บ่ได้ยินเลย
บ่ บ่อีกก็ติ
เว้าอีกนะก็
คิดฮอด
<laughs>
บ่
แซวๆพี่น้องเอ้ย
บ่ยันว่าไปว่าคือมาเรื่อยแท้ว่า
เอ้ย
บ่
บ่ได้คิดในสมองเนาะลูกเนาะ
อืม โอ้ยบ่หยอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่มีมื้อนี้เนาะลูกเนาะ
แม่น
เออ
เว้าให้น้องเพิ่นหัวคำๆเด้เนาะปีใหม่เด้เพิ่นสิให้โชคให้เศร้า
เนาะพี่น้องเอ้ย
ความโศกความเศร้านี่ทิ่มไปนำปีเก่า
เด้อ
เอาความสุขความม่วนความซื่น ความมาอยู่เย็นเป็นสุขมา ปีใหม่
มี ปีใหม่นี่ก็แม่นว่าสิเงียบได้เพิ่นปิ้งกินบ่แลงนี่ก็มีได้เสียงตู้เสียงเพลงช่องเด้อบ่เชื่อข่อย เห็นบ่
มีบ่
มีอยู่บ่
บ่ตู้เพิ่นเอาไปแล้ว
เอาไปเด้
แม่นอ้ายก๊อตเพิ่นเอาเมือเปิดอยู่บ้านเพิ่น
โอ
บ้า
เรือนเพิ่น
อัน้ไอ้พี่สามเฮาเด้ซะ
บ่ MP3 มันบ่อยากดัง
มันบ่ม่วนติ
เออ
นั่นดังบ่สะใจ
มันบ่เร้าใจเนาะลูกเนาะพอดีกระเทินเนาะ
อืม
เป็นได้แกงหน่อไม้กินได้
กินแล้ว
กินได้กินข้าวได้ว่าแต่เบิ่งนี่
กินแล้วกินแล้วก็ลงน้องเห็น
กินแล้วก็ออกไปข้างนอกบ่
อืม
เด้อ
ไผเป็นคนขับ
ขับเอง
บ่ <laughs> คิดว่าเอ้ยเตี้ย
ถือว่าเก่งเติบได้ซะเนาะ
อืมถือว่าชินแล้ว
บ่ได้ขับใช้เลขหนึ่งคือขับรถแม่ติ <laughs> ขับรถแม่ไล่ตอนนั้นใช้เลขหนึ่งบิดไปจนว่าพี่น้องไอ้ห้องน้ำกลัว <laughs> ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ชินรถข่อยได้สาวแก้ว
โอ้อันนี้เพิ่นชินแล้วเพิ่นขี่โดนเติบแล้ว
เออ รถเพิ่นน่ะเพิ่นชินรถข่อยเพิ่นบ่ชินแต่ว่าใช้เลขสองเลขสองก็บ่ได้สนนะบุ่นบุ่นไปเลขหนึ่งหัวชัดกินกินว่าว้าวว่ะ
อืม
นะสาวพี่น้องก็ถือว่า เว้าหอมปากหอมคอเนาะให้น้องเพิ่นพักผ่อนก็ถือว่าเห็นน้องเพิ่นมาแต่ข้างนอกก็เลยอยากถามเบิ่งหั้นนะ
แม่น
ถามแท้ไปเอาของขวัญปีใหม่เนาะลูกเนาะ
เด้อ
อันนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามเด้เพราะว่า
แม่นแม่น
ได้ของขวัญจากภายแน่จังซี่นะบางที FC ว่าเอ้า
น้องปลาคือบ่มีของขวัญปีใหม่ว่าติ
น้องปลาคือบ่มีของขวัญปีใหม่นำหมู่เด้ว่าเนาะ
บัดนี้ก็ได้แล้วเนาะลูกเนาะ
โดย โดย
ถึงสิบ่ดวงบ่ลายหักก็แต่ว่ามันก็เป็นน้ำจิตน้ำใจเนาะ
โดย
เฮาก็
โอ้หลายเด้สำหรับข้อยนี่
ก็สำหรับเฮาน่ะหลายหักก็สำหรับผู้เพิ่นเอาให้หั้นนะ
แม่น แม่น
ผู้เพิ่นเอาให้น่ะสำหรับบ่หลายหักแต่น้ำจิตน้ำใจ
บ่
เฮาน่ะหลายได้เนาะลูกเนาะ
เด้อ แม่น
ไปซะเว้าหลายแล้วเสียเวลาอย่าว่าน้องเพิ่นอยากไปย่างลูกชอกลูกชิ้นกินนะ
โดย โอ้เตรียมได้เนาะ
เตรียมแล้วไม่ห้อยไม่แห้วแล้ว
โดย
ทางเฮากับข้าวมื้อเฮือนมื้อซานคือฝนสิตกบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิ
วะ อ้าว เฮาก็
บ่คือมืดครึมๆครึมๆเนาะ
ได้โป๊ะก่อน แม่น
เจ้าฝน
อ่ะ
โดย
สิตกห้ามมันเข้าดาวนี่จักติ
แม่น
ย้านอยู่
ไปเฮากลับไป
โดย
โดย
อ่ะ
เด้
ไป
กลับ
อเอาสบายด
ซะลูก
กันเด้อเด้อ
สบาย
ี
สบายดี
ดีลูกล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออโอ้ยไปเชื่องไว้คนหั่น
อ่ะขอบใจเด้อ นี่
ขอบใจลูกขอบใจได้บ้างฮะ
<laughs> บ่มีจักใบ
โอ้ครบกันนี่บ่นะ
ยังสาวแสนใส่เอติกกินดี
เออ
โอ้ใบไม้คักแท้นี่
เฮ็ดพื้อๆยิ่งๆอยู่หาเบิ่งค่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ ยังใช้ได้ถ้วยน้ำบ่ล่ะลูก
เออ
อ้าวไปจ้ะพี่น้องเอ้ยว่าสิจบคลิปรถเห็นน้องเพิ่นมาอันไขเบาะรถเรียกว่ามีของส่วนแบ่งสิดอก
โอเคโอเค คือเงิน เออ
เอ้ยเลย
<laughs> สไลด์แห่งอยากได้ค่าของชวนแบง
บ่หยอกบ่หยอกพี่น้องอย่าไปถือซาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอ เนาะ พอหยอกกันเว้านัวหัวม่วน
ไปสักกลับก่อนพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกเนาะฝนตกน้ำหัวน้ำ
โอเคเนาะ ก็สิได้เดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะเพราะว่าย่านฟ้าย่านฝนตกผู้ท้องฟ้ากับพี่น้องเอ้ยเนาะคือฝนจะตกนี่ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องสเก็ตแต่ต้นจนว่าจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อปีใหม่ปีนี้เขาให้ร่ำด้วยร่ำด้วยเบิดสุขุสุคนโดยก็กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี